Cariber คอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของตัวจริงตัวตึงจากหลายวงการมามากมาย ในรูปแบบที่ย่อยง่าย เข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มการศึกษาที่ขาดหายไปของคุณครับ เลือกเอาเองเลยครับ ว่าอยากจะศึกษาในด้านไหน สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยเหมือนกันครับ
จังหวะแบบนี้แหละ ที่คุณควรจะได้เจอ ไม่ใช่เพราะโชค แต่มันถูกกำหนดไว้แล้ว บางอย่างข้างในตัวคุณ กำลังรอที่จะได้ยินคำพูดเหล่านี้ ในช่วงเวลาที่เงียบงัน เมื่อทั้งโลกหยุดนิ่ง ราวกับอยู่ในความฝัน และคุณกำลังออกค้นหา ค้นหาบางสิ่งที่ใช่ และในตอนนี้เอง สิ่งนั้น ก็กำลังพูดกลับมาหาคุณ ลองฟังมันดีๆมีเสียงเบาๆในตัวของคุณที่กำลังรออย่างใจจดใจจ่อ ว่าเรื่องราวของคุณเองสามารถจะเป็นได้มากกว่านี้ ซึ่งก็ถูกมาโดยตลอด คุณเองก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ความสะดวกสบายมันก็เป็นสิ่งที่งดงาม เป็นสิ่งที่ใครก็ต่างโหยหากันทั้งนั้น แต่มันก็เป็นเหมือนกับกรงที่ขังคุณไว้ ระหว่างจุดที่คุณอยู่ และจุดที่คุณจะสามารถไปได้ ซึ่งจุดนั้นมันก็คือจุดที่ตัวจริงของคุณควรจะอยู่ แค่กำลังรอให้ถูกค้นพบเท่านั้นเอง ความลำบากมันไม่ใช่ศัตรูของคุณตรงๆมันคือประตูไปสู่การเปลี่ยนแปลง ความเจ็บปวดที่งดงาม เป็นแรงผลักดันให้คุณไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า มันไม่ใช่คำเตือน มันคือคำเชื้อเชิญ และจะมีไม่กี่คนเท่านั้นที่จะเข้าใจ เข้าใจเส้นทางของคุณ บางก็อาจจะตั้งคำถาม ท่านก็เป็นเรื่องปกติ ความสงสัย ไม่ได้ทำให้เส้นทางของคุณนั้นหายไป มันแค่ไม่ใช่ทางที่พวกเขาเข้าใจเท่านั้นเอง ทุกๆบทของชีวิตคุณ นำคุณมาอยู่ณจุดนี้ ชัยชนะความพ่ายแพ้ ค่ำคืนที่คุณเองตั้งคำถามกับทุกๆสิ่ง มันไม่ได้เกิดแบบสุ่ม มันคือการเตรียมพร้อม สิ่งที่คุณแต่ละคนต่างใฝ่หา มันอยู่ในตัวคุณมาโดยตลอด สัญญาณที่คุณมองหา มันอยู่กับตัวคุณเองมาเสมอ ความเสียใจลึกๆมันไม่ได้มาจากการพยายามและความผิดพลาด มันคือการที่ไม่รับฟังเสียงข้างในของตัวเองเลยมากกว่า คุณใช้ชีวิตโดยปล่อยให้สิ่งที่ตัวคุณเองเป็นหลุดลอยไป เราต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่เรารู้ ตั้งคำถามกับสัญชาตญาณ เพราะทุกๆวันนั้นล้วนมีค่า แต่ละวินาทีที่ผ่านไป มันย้อนกลับมาใหม่ไม่ได้ เหมือนกับผืนผ้าใบที่รอให้คุณวาดลวดลายใหม่อยู่บนนั้นเสมอ เมื่อช่วงเวลาผ่านไป คุณสามารถเลือกเองได้ ว่าจะทำให้มันสำคัญมาก สำคัญน้อยขนาดไหน สิ่งที่เกิดมันไม่ได้เป็นสิ่งที่กำหนดตัวคุณ อดีตก็ไม่ได้จำกัดตัวคุณไว้ ข้างในตัวของคุณมีพลังอันยิ่งใหญ่อยู่ ความอดทนและความไม่ย่อท้อ มันอยู่ในตัวคุณ รอให้คุณหามันให้เจออยู่ สิ่งที่เป็นตัววัดว่าชีวิตเราจะยิ่งใหญ่ได้แค่ไหน มันไม่ได้มาจากภาพลักษณ์ภายนอก แต่มันคือความกล้าที่จะฟัง ในขณะที่คนอื่นๆนั้นไม่สนใจ การเลือกที่จะไปต่อ ระหว่างที่คนอื่นๆนั้นกำลังยอมแพ้ เส้นทางของคุณมันจะไม่เรียบง่ายแน่นอน การเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่เคยง่ายเหมือนกัน และเส้นทางที่มันง่าย ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้นำพาคุณไปสู่จุดหมายที่คุณต้องการสักเท่าไหร่ เพราะคุณเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้น และข้อความนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของตัวคุณ มันเป็นจังหวะที่คุณจะสามารถเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองสักที เสียงที่มันอยู่กับตัวคุณเองมาโดยตลอดอยู่แล้ว ทั้งหมดนี้มันหาทางมาเจอคุณได้ เพราะส่วนหนึ่งของคุณเองก็ตามหามันมาโดยตลอดเหมือนกัน แต่คุณจะเลือกแบบไหน คุณจะหยุดหรือจะไปต่อ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณ จะหันหลังกลับไป หรือจะเดินหน้าต่อ ไม่ว่าจะเลือกทางไหน คุณก็ปฏิเสธที่จะได้ยินเสียงตรงนี้ไปแล้วไม่ได้อยู่ดี เลือกเลยครับ ว่าอยากจะไปทางไหน แต่ที่คุณได้กดเข้ามาฟังคลิปนี้ มันก็คงมีความหมายอะไรบางอย่างกับคุณอยู่นะ ลองคิดดีๆแล้วกันนะครับ Spark MiND เพราะจุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ